สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับการแกล้งอีกแล้วนะครับผมคือวันนี้เราจะมาแกล้งไอ้บีมนะก็คือว่าวันนี้เราไปนอน ดูนู่นดูนี่ไปแล้วก็เจอคลิปหนึ่งที่น่าสนใจนะก็คือว่าเอาเมนทอสมาใส่กับแป๊ปซี่อ่ะทุกคนแล้วมันจะแบบ บุ้มอ่ะแบบ ปู้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราอ่ะจะไปแกล้งมัน ตอนเนี้ยมันทำอะไรอยู่ไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามันทำอะไรมันน่าจะอยู่ข้างนอกอ่ะ โอเคเราไปดูมันก่อน เอาละครับทุกคนแต่แรกเราก็รู้แล้วมันทำอะไรอยู่คือมันล้างจานอยู่นั่นเองโอเคทีนี้คือโอกาสดีแล้ว เดี๋ยวเรารีบไป ทำอุปกรณ์กันไปโอเค เร็ว นี่ครับ เอาสักห้าเม็ดก็พอ ทุกคน เอาใส่เป็น เราไปแอบตั้งกล้องมันทุกคนเดี๋ยวมันรู้ตัว โอเคครับทุกคน กำลังล้างจาน
พี่บอลเล่นอะไรเนี่ย โอ้โห นี่เปียกหมดเลย
เอาไปดูคลิปมาไงเขาแกล้งอ่ะมันไม่พุ่งแบบมันไม่พุ่งขึ้น ทำไมมันไม่พุ่ง
กวาดเองด้วยเนี่ยเห็นไหมคนกำลังล้างจานอยู่เนี่ย
ทำไมไม่พุ่งเหมือนเขาอ่ะโอ้โห เจ็บด้วยโอเคทุกคน ผิดคาดไปหน่อย
คนเรามาบอกเขาแตกสีเปื้อนหมดแล้วเห็นไหม
แอบมา มันไม่พุ่งอย่างเขาทำอ่ะคือแบบเขาทำมันแบบวุบแบบพุ่งสูงอ่ะไอ้แค่แบบมันพุ่งแบบกระจ้องงองแงงอ่ะโอ้
เห็นไหมเปลืองเนี่ยซื้อแล้วตั้งกี่บาท
เฟลเลย โอเคคลิปนี้แม่งแกล้งไม่สำเร็จ <laughs>
ทุกคนดูแพงมากเลยเห็นไหมซื้อมาตั้งเท่าไหร่30 บาทราคามันขึ้นนะ
กาแบบเนี่ยเปียกอะเปียกอะเปียกแบบชุ่มฉ่ำเลย ปิดกล้องเนี่ย
ขอบคุณนะคะที่รับชมในการทดลองที่เฟลมากที่สุดในโลกเลยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
แน่นอน